สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซี ทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ มีค่าครูนะคะ ID Line ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะ สำหรับใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยภาพรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันประจำวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ สำหรับใครหลายๆคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะเช้าวันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ วันอาทิตย์นะคะ9ดาบ9ดาบเป็นไพ่ของความเครียดนะคะ อึดอัดใจนะคะ ดูเหมือนจะมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามานะคะ9ดาบเนี่ยเรียกว่านอนไม่ค่อยจะหลับด้วยนะ นอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนะคะ เรียกว่าอยู่กับความภาวะพะวงนะคะนะ9ดาบต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ชาววันอาทิตย์นะอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตาความดันไมเกรนนั่นเองนะคะ The Emperor นะคะ เรียกว่าต้องเข้มแข็งต้องอดทนนะคะ หนักเอาเบาสู้พร้อมบุกพร้อมลุยนะคะ หรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะทำงานใกล้ชิดกับหัวหน้างานนะคะนะทำงานใกล้ชิดกับคนใหญ่คนโตนะคะ คนที่เขามี เรียกว่ายศตำแหน่งมีอำนาจนั่นเองนะคะ The Emperor นะคะ ยังเกี่ยวข้องกับภาษาการเรียนรู้นะคะนะจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศนะคะ ในช่วงนี้นะหนึ่งไม้เท้าจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์ความคิดริเริ่มการเริ่มต้นนะคะ การลงทุนนะคะทำอะไรบางอย่างนั่นเองนะคะหนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะ เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าการเรียนนะคะ เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะ รวมถึงใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบแข่งขันนะคะ เรียกว่าจะได้รับข่าวดี ใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีด้วยเช่นกัน ส่วนใครที่มีงานทำอยู่แล้วนี่เรียกว่ามีความมั่นคงดีนะ เพียงแต่ว่าเพิ่มความรอบคอบความระมัดระวังให้กับตัวเองด้วยนะคะ จะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหานะคะ ส่วนการเงินเนี่ยคนวันอาทิตย์นะเรียกว่าหาเงินเก่ง พร้อมบุกพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ เรียกว่าทำทุกอย่างเลยเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะให้มีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ มาจุนเจือครอบครัวมาดูแลคนที่ตัวเองรักนะคะ เรียกว่าการเงินยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ หรือใครบางคนการเงินช่วงนี้อาจจะหมดไปกับการลงทุนนะคะนะลงทุนธุรกิจนะคะ ลงทุนกับหนังสือหนังหาการเรียนรู้นั่นเองนะคะ ส่วนถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยคนวันอาทิตย์ไม่โดดเด่นนะ คนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ความรักช่วงนี้ดูเหมือนต่างคนต่างโฟกัสไปในเรื่องของการงานความมั่นคงมากกว่านะคะ ส่วนใครที่กำลังมีปัญหากันหรือว่าไม่เข้าใจกันนี่ยังคาราคาซังนะคะ เรียกว่ารักๆเลิกๆตัดกันยังไม่ขาดนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดบางคู่ <laughs> ขอโทษนะ บางคนก็ดูเหมือนจะโสดไม่สนิทนะคะนะ แต่บางคนก็ช่วงนี้โฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนนะคะนะ เรียกว่าค่อนข้างที่จะมากกว่านั่นเองนะคะสุขภาพคนวันอาทิตย์นะคะ ระมัดระวังในเรื่องของสายตาความดันและไมเกรนเข่าข้อกระดูกด้วยนะคะบทสรุปของไพ่นะชาววันอาทิตย์2เหรียญ2เหรียญนี้การเงินเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ จะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะนะเรียกว่าการเงินนี่2เหรียญนี้เงินหมุนเนาะได้มาจ่ายไปนะคะ บางคนอาจจะต้อง เรียกว่าจำนองจำนำอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ก็เรียกว่าต้องประคับประคองนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานไปก่อนนะคะส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากอายุคุณพ่อนะคะนะหรือว่าขอพรจากเสด็จพ่อร.5นะคะ เรียกว่าท่านจะให้ในเรื่องของความดวงดีความโชคดีเกิดขึ้นค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข9มีเลข4มีเลข1และเลข2นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ วิขอโทษนะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะ คนวันจันทร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันจันทร์เด็กถือดาบนะ เด็กถือดาบนี่ต้องระมัดระวังในเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะนะ เรียกว่าอย่าเวียงอย่าวีนอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะ วันนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดงุนงานใจนะคะ บริวารลูกหลานคนรอบข้างอาจจะนำพาปัญหามาให้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ7เหรียญนะคะ ดูเหมือนช่วงนี้คนวันจันทร์กำลังมองในเรื่องของการเงินอยู่นะการเงินการลงทุนนะคะนะหรือว่าการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะนะมองหาในเรื่องของการที่แบบอยากจะทำอะไรที่มันมีในเรื่องของรายได้เสริมเกิดขึ้น มีการเงินที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ใครที่กำลังคิดในเรื่องของการลงทุนนะคะ เรียกว่าต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีนะคะ มองหาที่ปรึกษามองหาคนพูดคนคุยนะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้ด้วยนะคะสามไม้เท้านะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมประสบผลสำเร็จดีนะคะ มีดวงของการได้เดินทางไปติดต่อกับลูกค้านอกสถานที่นะคะบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับการเป็นเซลล์นะคะนะการเป็นเซลล์การพูดคุยการเจรจานั่นเองนะคะ เรียกว่าการงานโดยภาพรวมนะคะ ยังมีความมั่นคงดีนะคะ หรือบางคนทำงานมากกว่า1อย่าง2อย่าง3อย่างก็ได้ด้วยนะ บางคนมีงานประจำอยู่แล้วนะคะ แต่อาจจะมีเรื่องของงานรับจ็อบเข้ามานะคะส่วนการเงินเนี่ยช่วงนี้นะคะนะ7เหรียญอาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยก่อนนะคะ แต่การเงินนะหมอฟ้ามองว่าคนวันจันทร์ยังเอาตัวรอดได้นะไกลเกลี่ยเคลียร์หนี้เคลียร์สินสิ่งต่างๆได้นะคะ หรือบางคนนี่เรียกว่าการเงินจะมาจากหลากหลายช่องทางนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่นนะ ความรักมีบ้างลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนะคะ เป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะ แต่ใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันเนี่ยหมอฟ้ามองว่ามีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันพูดคุยกันนะคะ เขาไม่ง้อเราเราง้อเขาก็ได้นะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าช่วงนี้อาจจะยังโสดสนิทอยู่นะคะ หรืออาจจะกำลังแอบส่องแอบมองนะคะส่องเฟซส่องไลน์ใครอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันจันทร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆของแหลมของมีคมด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่นะสี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ การงานมั่นคงดีจะได้รับข่าวดีนะคะ รวมถึงอาจจะมีในเรื่องของงานเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานปาร์ตี้ งานสังสรรค์เกิดขึ้น งานบุญงานขึ้นบ้านใหม่ก็ได้ด้วยนะสี่ไม้เท้าบางคนอาจจะใช้สถานที่บ้าน เป็นสถานที่ออฟฟิศเป็นสถานที่ทำงานนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะทำธุรกิจเล็ก ๆ ภายในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ จะให้โชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะ มีเลข1มีเลข7มีเลข3และเลข4นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันอังคารกันบ้างนะคะ มาดูนะคนวันอังคารได้ไพ่อะไรกันบ้าง5ดาบเลยนะ5ดาบนี้เครียดนะคะเครียดนะคะ ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามานะ5ดาบเป็นไพ่ของความกดดันความอึดอัดใจนะคะนะงานหัวงานประมูลงานแข่งขันนะคะ เรียกว่าเราอาจจะสู้เขาไม่ได้นะคะ มันอาจจะต้องมีในเรื่องของพรรคพวกเข้ามานะคะ รวมถึง5ดาบเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหากับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะนะหรืออาจจะมีปัญหากับคนใหญ่คนโต อาจจะมีในเรื่องของการถูกขัดแข้งขัดขากันเกิดขึ้นนะคะ9เหรียญนะใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่จะได้รับข่าวดีจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะนะจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะนะหรือว่าการเล่นหุ้นนะคะนะเงินรายได้จากการปันผลนะคะ บางคนอาจจะอยากจะได้เงินก้อนใหญ่สักก้อนหนึ่งนะเอามาเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะนะบางคนอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินนะไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือนอกระบบนั่นเองนะคะ1ดาบวันนี้ดูเหมือนคนวันอังคารนะจะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจให้ต้องลงมือทำนะคะ แต่1ดาบ5ดาบเนี่ยเรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะนะระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะนะอาจจะมีปัญหากันนะคะ ความไม่เข้าใจกันนะคะ เรียกว่าหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันนะคะ เรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ สถานการณ์สิ่งต่างๆ มันถึงจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ บางครั้งคนวันอังคารเป็นคนที่เรียกว่าพูดจาตรงพูดจาแรงนะคะ เป็นคนที่ทิฐิสูงอีโก้สูง เป็นคนที่ไม่ค่อยจะยอมใครนะ บางครั้งดื้อรั้นเอาแต่ใจนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างด้วยนะคะ เพื่อที่จะนำมานะคะ แก้ไขปรับปรุงนะคะนะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนการเงินเหมือนที่บอกนะคะ บอกไปแล้วเนาะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่มีปัญหากันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันยังคาราคาซังอยู่นะคะ รักๆเลิกๆนะ ความรักช่วงนี้มันเงียบเหงาหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจมีคู่ก็เหมือนไม่มีนะคะ เรียกว่าไอ้คนที่ รักก็ไม่ได้อยู่ไอ้คนที่อยู่ก็ไม่ได้รักนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ รวมถึง5ดาบเนี่ยถ้าใครที่อาจจะกำลังคบหาศึกษาดูใจกันอยู่นะหมอฟ้ามองว่าอาจจะมีในเรื่องของการถูกกีดกันนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนรอบข้างที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับความรักของเราในครั้งนี้นะ เรียกว่าอาจจะยังต้องครองความโสดไปก่อนนะคะสุขภาพนะคะคนวันอังคารนะมักจะมีปัญหาในเรื่องของบ่าไหล่นะคะการปวดบ่าปวดไหล่นะคะเข่าข้อกระดูกนั่นเองนะคะบทสรุปของไพ่5ไม้เท้านี้5ไม้เท้านี้เหนื่อยเลยนะอีลุงตุงนางไปหมดนะคะการงานค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายนะคะการเกี่ยงงานกันนะคะการโยนงานความไม่รับผิดชอบมันอาจจะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนที่บอกนะคะนะค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะคะมีอะไรนะคะนะเรียกว่าต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะการงานมันจึงจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะผู้หญิงนะคะผู้หญิงผิวขาวผอมบางจะนำโชคลาภมาให้นะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข5มีเลข9มีเลข1และเลข5นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะ มาดูนะคะคนวันพุธได้ไพ่อะไรคนวันพุธ Tower เลยนะ Tower วันนี้มันจะมีแต่เรื่องให้ต้องเสียให้ต้องซ่อมนะคะนะ Tower เป็นไพ่ของการที่แบบระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์การมีปัญหากันมีข้อขัดแย้งมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะหรือบางคนก็เรียกว่าอาจจะมีเรื่องให้ต้องตกอกตกใจเกิดขึ้นนะคะนะ Tower เกี่ยวข้องในเรื่องของงานซ่อมแซมนะคะนะงานค้าขายของมือสองนะคะงานสร้างบ้านงานทุบตึกงานขายประกันนั่นเองนะคะถึงจะถูกโฉลกด้วยนะแต่ Tower 8ดาบนี่นะเรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของงานเข้างานมีปัญหานะคะนะ8ดาบอาจจะมีในเรื่องของการถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายนะคะรวมถึง8 Tower เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการยกย้ายการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยยกย้ายที่ทำงานนะคะนะหรือในหน่วยงานในองค์กรอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแผนงานนะคะเครื่องมือเครื่องใช้ในสำนักงานนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะทำให้การงานมันติดขัดหยุดชะงักล่าช้าไปนะคะเกิดความเครียดเกิดความกังวลใจนั่นเองนะคะนะเรียกว่าการงานนะคะชาววันพุธวันนี้เนาะก็ต้องเพิ่มความรอบคอบให้กับตัวเองนะจะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหานะคะดูให้ดีนะคะนะเรียกว่าต้องมีความละเอียดนะคะนะให้มากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะการมีปัญหาการมีความไม่เข้าใจการทัศนคติหรือความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันนั่นเองนะคะยังไงก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะคะส่วนการเงินเนี่ยนะคะนะดูเหมือนคนวันพุธจะรอเงินก้อนใหญ่อยู่อยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งนะมาลงทุนนะคะมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการต่อเติมนะคะต่อเติมบ้านต่อเติมที่อยู่ที่อาศัยนะคะต่อเติมกิจการร้านค้านั่นเองนะคะเรียกว่าคนวันพุธจะมีในเรื่องของทุกขลาภเข้ามานะได้เงินก้อนใหญ่ก็มีเหตุให้ต้องเสียให้ต้องใช้ไปก้อนใหญ่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเรียกว่าเก็บเงินไม่อยู่นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะ ความรักใครที่มีปัญหากันนะคะไม่เข้าใจกันนะคะในช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะนะเรียกว่าอย่าให้เกิดการปะทะกันนะคะหรือว่ามีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะเลี่ยงได้ต้องเลี่ยงหลบได้ต้องหลบนะคะนะเดี๋ยวเรื่องราวเล็กๆนะคะมันจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตบานปลายเสียเปล่าๆนะคะส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆนะที่คนวันพุธมีปัญหากับคนรักนะคะเรียกว่าปัญหาเก่าๆนะพอทะเลาะกันก็อาจจะมีเรื่องของการถูกขุดคุยนะคะนะทำให้เป็นเรื่องราวบานปลายนะคะเพราะฉะนั้นหลบหลีกหลีกเลี่ยงดีที่สุดนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่ายังโสดสนิทอยู่นะเรียกว่าอาจจะยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะกลัวผิดหวังกลัวเสียใจนั่นเองนะคะสุขภาพคนวันพุธนะคะระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินท้องลำไส้นะคะอาจจะเกิดการปั่นป่วนเกิดขึ้นนะบางคนมีปัญหาในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนนะคะ รวมถึงนะคะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นต่อมทอนซิลต่อมไทรอยด์นะคะเรียกว่าพวกฝีหนองแผลผุพองอะไรพวกนี้ด้วยนะเรียกว่าน้ำเหลืองไม่ค่อยจะดีนะคนวันพุธนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้นนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะ10ดาบเลยนะคนวันพุธนี้เรียกว่าสุขภาพวันนี้ดูแย่จังเลยนะคะนะ10ดาบเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะหรืออาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นนะคะ10ดาบวันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชาววันพุธวันนี้เรียกว่าถ้ามีโอกาสนะคะเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรศัตรูมูมารทั้งหลายนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการทำบุญนะคะทำบุญกับคนตายกับโลงศพนะคะนะใครที่เคยมีในเรื่องของการบนบานอะไรเอาไว้อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะดูเหมือนจะมีในเรื่องของการติดสินบนนะหรือใครที่เคยเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำแท้งนะคะไม่ว่าตัวเองจะเป็นผู้กระทำนะคะหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องนะคะให้หมั่นทำบุญให้กับน้องเขาด้วยนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคโชคลาภมีเนาะเหมือนที่บอกมันจะเป็นในเรื่องของทุกขลาภนะคะลองดูนะตัวเลขจากคนตายตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข6มีเลข8มีเลข0และเลข0นะคะสำหรับชาววันพุธค่ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะ คนวันพฤหัสนะคะอัศวินเหรียญเลยนะเงินก้อนใหญ่มากันเลยทีเดียวนะคะอัศวินเหรียญนี่รับทรัพย์รับโชคนะคะนะมีดวงของการลงทุนการเล่นหุ้นนะคะนะอัศวินเหรียญเนี่ยจะเกี่ยวข้องในเรื่องของรถยวดยานพาหนะด้วยนะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ Wheel of Fortune นะคะนะกงล้อสมบัติความดวงดีความโชคดีกำลังจะเกิดขึ้นนะคะนะบางคนจะเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยการเป็นนายหน้าการเป็นพ่อค้าคนกลางนะคะการซื้อที่ดินว่างเปล่านะคะและเอามาขายต่อหรือบางคนอาจจะซื้อมาเพื่อที่จะมาทำห้องเช่านะคะหอพักคอนโดก็ได้ด้วยนะ Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ดีนะคะนะเรียกว่าจะมีในเรื่องของการเรียนรู้นะคะนะ การเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นจากโลกออนไลน์หรือโลกสื่อโซเชียลนะคะหรือจากหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะรวมถึงนะคะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะ9ถ้วยนะคะกินเก่งทานเก่งอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะเรียกว่าสถานการณ์วันนี้คนวันศุกร์นะขอโทษนะคนวันพฤหัสนะคะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆไปได้ด้วยดีจะได้รับข่าวดีจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับฐานเงินเดือนขึ้นด้วยนะถ้าในเรื่องของการเงินเหมือนที่บอกนะคะอัศวินเหรียญ Wheel of Fortune การเงินนะคะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามามีความดวงดีโชคดีเกิดขึ้นมีโชคลาภลอยแบบฟลุกๆนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของเงินปันผลนะคะนะเงินจากการเล่นหุ้นนะคะเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะความรักเก้าถ้วยนี่คนโสดนะมักจะพบรักเพศเดียวกันนะคะหรือมักจะมีคนที่เขามีคู่มีครอบครัวแล้วเข้ามาเกี่ยวพันนะคะส่วนคนที่มีคู่นะคะใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังนิดนึงนะเดี๋ยวคู่รักคู่ครองจะจับได้นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะเรียกว่าสุขภาพโดยภาพรวมแข็งแรงดีนะคะบทสรุปของไพ่นะ7ถ้วย7ถ้วย7ถ้วย9ถ้วยนี่เป็นไพ่ของคนเจ้าชู้นะคบซ้อนคบหลายคนคบไว้เผื่อเลือกนะคะนะ7ถ้วยนะคะเรียกว่ามีความฝันมีความหวังไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆความคิดริเริ่มเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ7ถ้วยนี่งานเยอะนะไอเดียเยอะโครงการเยอะนะคะนะเพราะฉะนั้นถ้าลงมือทำจะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะแต่ถ้าเป็นโชคลาภนะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเล็กหรือรถใหญ่นะคะจะให้โชคค่ะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข6มีเลข0มีเลข9และเลข7นะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันศุกร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะคนวันศุกร์ได้ไพ่อะไรไพ่เดทขึ้นมาเลยนะไพ่เดทนะคะถ้าทางด้านดีนะเรียกว่ามีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำสัมผัสไวคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้เก่งมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะคะนะเรียกว่าคนวันศุกร์วันนี้นะดูเหมือนจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะลึกลับซับซ้อนเก็บงำเก็บความลับนะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะกำลังรู้สึกว่าอึดอัดใจอยู่ทุกข์ใจอยู่นั่นเองนะคะ Justice นะคะนะระมัดระวังในเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะหรืออาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของตัวเลขเอกสารการเซ็นสัญญานะคะนะบางคนนะคะมีดวงของการได้รับข่าวดีด้วยนะเพราะว่าไพ่เดทเราอ่านได้ถึงจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะนะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะนะ Magician นะคะนะเรียกว่าจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีนะคะนะมีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆนะคะ Magician ขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆไปได้นะเรียกว่าไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะนะเรียกว่าให้ใจเย็นๆตั้งสตินะคะสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนค่ะการงานโดยภาพรวมมีความมั่นคงดีนะคะหรือบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบแข่งขันนะขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะแล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะ วันนี้คนวันศุกร์มีดวงของการได้เดินทางนะคะไปในสถานที่หน่วยงานราชการเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะหรือเดินทางไปงานอวมงคลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าการเงินนะไกล่เกลี่ยเคลียร์ได้นะคะวันนี้บางคนหนี้สินอีลุงตุงนางเลยเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นจากหนี้ระบบนอกระบบหรือว่าในระบบนะคะนะเพราะฉะนั้นจัดการวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะจะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะแต่ก็เรียกว่าได้มาก็จ่ายไปนะเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะเพราะฉะนั้นรอบคอบนิดหนึ่งนะคะบางคนอาจจะกำลังมีในเรื่องของการต่อเติมบ้านนะคะนะซ่อมแซมบ้านนะคะก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะความรักใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อภัยให้กันนะคะแต่คนวันศุกร์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงนะเซนแม่นด้วยนะในเรื่องของความรักนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งปิดหูปิดตาบ้างนะคะนะเรียกว่าปัญหาจุกจิกหัวใจของแต่ละครอบครัวมีเหมือนกันหมดนะเพียงแต่ว่าบางครั้งเราต้องพูดคุยกันอภัยให้กันนะคะหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันด้วยส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคนโสดเป็นคนที่มีเสน่ห์นะแต่เป็นคนที่รักใครยากนะคะอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันศุกร์นะคะเรียกว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของความดันไมเกรนไตกระเพาะปัสสาวะด้วยนะคะใครที่มีโรคประจำตัวอยู่นะหันมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้มากขึ้นนะคะหรือบางคนมีปัญหาในเรื่องของระบบปอดระบบทางเดินหายใจด้วยนะอาจจะหายใจติดๆขัดๆแน่นหน้าอกนะคะหายใจไม่สะดวกอะไรแบบนั้นนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะ The Emperor นะ The Emperor นี่เรียกว่าดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์นะคะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอย support นะคะจะเกี่ยวข้องกับคนใหญ่คนโตนะคะหรือว่าจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะทหารตำรวจได้นะ The Emperor ยังเกี่ยวข้องในเรื่องของภาษาการเรียนรู้นะคะนะหรืออาจจะมีเรื่องของการติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศบางคนทำธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเดินทางนะคะเอกสารวีซ่าหนังสือเดินทางนะคะเพื่อที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศหรือว่าไปทำงานต่อต่างประเทศนั่นเองนะคะแต่ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีเนาะ คนวันศุกร์นะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้ไหว้ศาลหลักเมืองนะคะนะไหว้ศาลหลักเมืองนะคะอยู่จังหวัดไหนไปไหว้ขอพรจากท่านนะคะหรือในศาสตร์พระมหากษัตริย์ก็ได้นะหรือจะสักการะบูชานะคะขอพรจากท้าวเวสสุวรรณนะคะ ส่วนถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข3มีเลข1มีเลข1และเลข4นะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะชาววันศุกร์วันนี้ไพ่ใบใหญ่ทั้ง4ใบเลยนะค่อนข้างจะมีในเรื่องของพลังอำนาจที่ค่อนข้างจะมากนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรวันนี้จะประสบผลสำเร็จค่ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะคะ ลมพัดด้วยนะ โทรศัพท์หมอฟ้าก็เลยอาจจะแบบเอียงๆโยกๆนิดนึงนะคะ ต่อไปมาดูคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์9ไม้เท้า9ไม้เท้านี่เรียกว่าการงานค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายนะอีลุงตุงนางนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้การงานจัดการวางแผนระเบียบในเรื่องของการงานให้ดีนะ รวมถึง9ไม้เท้าเนี่ยบางทีเหนื่อยกับงานนะ เหนื่อยกับคนเหนื่อยกับปัญหา จะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีกับสถานการณ์กับสิ่งต่างๆ ในช่วงนี้นะคะ อึดอัดใจไปหมดนะคะนะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ ถูกมัดมือชกตกกระไดพลอยโจรนะ เรียกว่าอยู่ในสภาวะสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะเครียดนะคะ ในอะไรหลายๆอย่างนะคะการงานมีบ้างเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหนื่อยๆนะ แต่ก็เรียกว่าบ่นไปทำไปนะ คนวันเสาร์ถ้าในเรื่องของการงานเนี่ย หรือบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะนะ อยากจะทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ อยากจะทำอะไรที่มันมีรายได้เสริมขึ้นมานะคะ ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลนะคะ สิ่งรอบข้างให้ดีก่อนดูเศรษฐกิจในช่วงนี้ด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินเนี่ยจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา แต่จะเป็นในเรื่องของทุกขลาภนะ คนวันเสาร์ได้มาก้อนใหญ่ก็หมดไปก้อนใหญ่เก็บเงินไม่อยู่นะคะ รวมถึง1เหรียญเนี่ยโชคลาภลอยจากแบบฟุกๆก็จะมีเข้ามานะ หรือ1เหรียญนะคะ อาจจะมีในเรื่องของคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้นะคะ หยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะ เพราะฉะนั้นการเงินวันนี้เรียกว่าได้มาจ่ายไปนะ คนวันเสาร์นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนี่เรียกว่ารักไปช้ำไปนะคะ รักไปเหนื่อยไปนะคะ รักไปอึดอัดใจไปนะคะ จะเลิกดีหรือว่าจะอยู่ต่อดีจะเอายังไงดีนะคะนะ เรียกว่าเครียดเลยทีเดียวถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าแอบชอบแอบมองนะคะนะ คนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ ในช่วงนี้นะ เพราะว่ามันเป็นไพ่แอบแอบเห็นไหมก้าวไม้เท้าว่าแอบแอบนะคะ มองมองเมียงเมียงเนาะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันเสาร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหลัง ปวดกระดูกสันหลัง ความดันไมเกรน เกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของท้องร่วงท้องเสียนะคะนะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของไตกระเพาะปัสสาวะนะคะ กินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยก็เป็นด้วยเช่นกันนะ คนวันเสาร์นะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเจ็บข้อเท้าข้อเข่าอะไรพวกนี้นะ คุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดประจำเดือน และแฮงแมนเนี่ยอ่านได้ถึงท้องยากแท้งง่ายนะคะ มาดูบทสรุปของไพ่นะ 5 ดาบอึดอัดใจนะ เครียดกังวลนะคะนะ 5 ดาบนะคะ เรียกว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะ การทะเลาะกัน การมีปัญหากัน มีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ สถานการณ์วันนี้มันดูเหมือนจะตึงเครียดไปหมดนะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรให้ตั้งสติให้ใจเย็นนะคะนะ อย่าใช้พละกำลัง อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินหรือว่าแก้ไขปัญหานะคะ ให้ใช้สติปัญญาให้ใช้ไหวพริบนะคะ อะไรที่นิ่งได้ต้องนิ่งนะคะ ถ้าถอยได้ต้องถอยก่อนนะ ถอยเพื่อที่จะตั้งรับนะคะนะ ไม่ได้หมายความว่าถอยเพื่อที่จะยอมแพ้นะคะนะ บางคนเนี่ยทิฏฐิสูงอีโก้สูงนะ คนวันเสาร์ไม่ค่อยจะยอมใครนะคะ ดื้อรั้นเอาแต่ใจนะ เรียกว่าไม่เจออะไรกับตัวเองอ่ะคิดไม่ได้นะ คนวันเสาร์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะนะ ตั้งสติค่ะวันนี้ รวมถึงคนวันเสาร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนพิการนะคะนะ ผู้ป่วยติดเตียงอะไรพวกนี้ก็ได้นะคนวันเสาร์นะคะนะเรียกว่าแนะนำให้ทำบุญนะคะเรียกว่าจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะโชคลาภมีไหมโชคลาภมีแต่เหมือนที่บอกมันจะเป็นทุกขลาภนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข9มีเลข3มีเลข1และเลข5นะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ